ที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือได้ร่วมการแข่งขันปรุงอาหารบนรถครัวสนามตามโครงการ Army Farm Army Chef โดยมีตัวแทนทหารกองประจำการทั้งทหารหญิงและทหารชายและแม้แต่นักศึกษาวิชาทหารที่มีฝีมือในเรื่องของการปรุงอาหารสามารถเป็นพ่อครัวแม่ครัวประจำรถครัวสนามของหน่วยได้หน่วยละ 3 คนจาก 15 หน่วยมาแข่งขันประชันทำอาหารแบบสดๆค่ะโดยประกอบอาหารจากบทกาบเหชมเครื่องคาวหวานในพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและใช้วัตถุดิบคุณภาพจากโครงการทหารพันธุ์ดีในเวลา 55 นาทีทางนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะให้ได้ทราบว่ารถครัวสนามของกองทัพภาคที่ 3 เมื่อออกไปช่วยเหลือประชาชนเมื่อใดก็จะได้รับประทานอาหารที่อร่อยฝีมือไม่แพ้พ่อครัวชื่อดังทหารก็สามารถเป็นพ่อครัวได้เช่นกันค่ะซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ไปให้กำลังใจกำลังพลที่เข้าร่วมแข่งขันพร้อมได้ลงมือประกอบอาหารในเมนูไก่ปลาล้าและหลังจากจบการแข่งขันแม่ทัพภาคที่ 3 ได้มอบรางวัลให้ทีมที่ชนะเลิศคือมณฑลทหารบกที่ 32 ในเมนูข้าวกุกุดนครหรือข้าวคลุกอ่องปูเมนูหวานอรชรช่อม่วงพวงพุตานหรือช่อม่วงกับจีบนกโดยหน่วยที่ชนะเลิศจะต้องเป็นตัวแทนกองทัพภาคที่ 3 ไปแข่งขันในระดับกองทัพบกต่อไป